วัดผากุ่ม เวียงลายค่า มีพระจำพรรษาอยู่สี่รูป และเจ้าสางสมณเณรอีกหนึ่งรูป รวมเป็นห้ารูปด้วยกัน ทุกๆเช้า พระในวัดจะออกบิณฑบาตให้สาธุชนได้ใส่บาตรทำบุญ โดยแบ่งเป็นสองสายคือ สายบ้านเหนือและสายบ้านใต้ บิณฑบาตได้แล้วกลับมาฉันรวมกันที่ศาลาหอฉัน เจ้าอาวาสชื่อท่านครูบาเปง อายุมากแล้วเดินไกลไม่ไหว ทำหน้าที่เฝ้าวัดไม่ต้องออกบิณฑบาต สายบ้านเหนือ ชาวบ้านฐานะยากจน มีคนใส่บาตรไม่มาก กับข้าวส่วนใหญ่จะเป็นพริกผัก พระหนุ่มสองรูปที่บิณฑบาตสายนั้นจึงได้อาหารน้อย แต่สายบ้านใต้ชาวบ้านมีฐานะดี มีคนใส่บาตรเป็นประจำ พระที่บิณฑบาตสายนั้นคือหลวงตาหว่ากับเจ้าสางน้อยเจือง ได้อาหารมากต้องใส่ย่ามสะพาย พรุงพรัง และกับข้าวก็ล้วนแต่ของดีๆ มีรสอร่อยทั้งสิ้น หลวงตาหว่าเป็นพระอาวุโสรองจากเจ้าอาวาส แกไม่ค่อยชอบเจ้าอาวาสและพระหนุ่มอีกสองรูป โดยแกคิดไปเองว่าเจ้าอาวาสกับพระหนุ่มสองรูปไม่เห็นความสำคัญของแก ดังนั้นเมื่อแกบิณฑบาตได้อาหารมามากๆทุกวัน แกจึงเกิดความภาคภูมิใจและหลงตนว่า ชาวบ้านศรัทธานับถือแกมากกว่าใครๆ แม้เจ้าอาวาสก็สู้แกไม่ได้ เวลาไปบิณฑบาตหลวงตาหว่ามักจะพูดนินทาเจ้าอาวาสกับพระหนุ่มสองรูปให้เจ้าสางเจืองฟังเสมอเสมอว่าเจ้าอาวาสกับพระหนุ่มสองรูปนั้นไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ และบอกอีกว่า นี่เจ้าสางเจือง สูรู้ไหม หากวัดเนี่ยไม่มีข้าออกบิณฑบาตมาให้ ข้าวคงไม่พอฉัน และจะต้องฉันแต่พริกกับผักกันทุกวัน เจ้าสางเจืองพอได้ฟังคำพูดนั้นก็นิ่งเสีย อุ้มบาตรเดินตามหลังไปไม่กล้าพูดอะไรต่อเติม เพราะกลัวเกรง วันเวลาผ่านพ้นไป หลวงตาหว่าก็ยิ่งหลงผิดมากยิ่งขึ้น แกคิดว่าแกบิณฑบาตได้มาก ทั้งเจ้าอาวาสและพระหนุ่มพลอยได้ฉันของดีๆของแกด้วย ดังนั้นด้วยความตระหนี่หวงแหนในลาภที่ได้มา แกจึงพูดกับเจ้าสางว่า นี่เจ้าสางเจือง สูรู้ไหม ข้าต้องออกบิณฑบาตเหนื่อยทุกวัน แต่ต้องเอาไปแบ่งให้พวกหมาอีกสามตัวกินด้วย ข้าเบื่อเหลือเกิน ต่อจากนี้ไปข้าจะไม่ฉันรวมกับใครอีกแล้ว จะฉันคนเดียวในกุฏิ สูจงไปบอกพวกมันด้วย และนับตั้งแต่วันนั้นหลวงตาวาก็แยกวงฉันไม่ยอมฉันรวม บิณฑบาตได้มาก็เลือกเอาของที่ดีๆที่ตัวเองชอบไว้ ส่วนที่เหลือจึงให้เจ้าส่างเจืองเอาไปไว้ที่ศาลาหอฉัน โดยมักจะพูดแดกดันดูหมิ่นดูแคลนว่า เอา เจ้าส่างเจืองเอาไปให้พวกหมามันกินมั่ง เจ้าส่างเจืองก็ซื่อไปบอกเจ้าอาวาสว่า ท่านครูบาหลวงตาวาบอกว่าให้เอาอาหารนี้มาให้พวกหมามันกินข้าอ้อ ท่านครูบาเจ้าอาวาสกับพระหนุ่มสองรูปก็พากันเสียอกเสียใจไม่มีใครกล้าฉันอาหารเหล่านั้นฉันแต่ของที่บิณฑบาตมาจากสายบ้านเหนือส่วนของที่ได้มาจากญาติโยมสายบ้านใต้เอาไปเลี้ยงหมาวัดซึ่งมีอยู่หลายตัวการกระทำที่ไม่สมควรของหลวงตาวา ญาติโยมชาวบ้านใต้ไม่เคยรู้ว่าของที่ตนยกสาธุการมุ่งถวายเป็นของสงฆ์ไปนั้นพระในวัดอีกสามรูปไม่ได้ฉันด้วยเลย และนอกจากนั้นหลวงตาวายังแสดงอำนาจหวงแหนเส้นทางบิณฑบาต หากมีพระอาคันตุกะหรือพระธุดงค์ต่างถิ่นมาบิณฑบาตที่บ้านใต้ทับเส้นทางของแก แกก็จะไม่พอใจเอ่ยปากข่มขู่ขับไล่ด้วยถ้อยคำดุดันว่า เฮ้ยหลงมาจากไหนวะไม่รู้หรือไงแถวนี้เป็นเขตวัดผากุ่มของข้า ไป ไปที่อื่นไม่งั้นมีเรื่องแน่ พระภิกษุต่างถิ่นและพระธุดงค์เหล่านั้นก็จะพากันกลัวรีบอุ้มบาตรเดินหนีไป เจ้าส่างเจืองสงสัยจึงถามว่า หลวงตาหลวงตาไปไล่ท่านทำไมเหรอ นี่เจ้าสางสูอย่างโง่ หากปล่อยไว้พระพวกนั้นมาบิณฑบาตทางเดียวกับเฮาเฮาก็จะได้กับข้าวน้อยไม่พอฉันนะสิข้าจึงต้องไล่ไป หลวงตาหว่าพูดบอกเจ้าส่างสามเณร เหตุการณ์อันไม่สมควรเช่นนี้เป็นไปนานถึงสองปีเต็มๆจึงได้ยุติลง เพราะเช้าวันหนึ่งเจ้าส่างเจืองเห็นหลวงตาหว่าไม่ออกจากกุฏิไปบิณฑบาตเหมือนทุกวัน พอไปดูก็ได้เห็นว่าแกนอนคว่ำหน้าอยู่ที่เชิงบันไดมีเลือดไหลออกมาจากใบหน้าและหัวเจ้าส่างเจืองตกใจมากวิ่งไปบอกท่านครูบาเจ้าอาวาสและพระหนุ่มสองรูปให้มาช่วยแต่ก็ช่วยไม่ทันเพราะหลวงตาวาแกสิ้นใจเสียแล้ว ทุกคนต่างสันนิษฐานว่าหลวงตาวาแกคงจะเป็นลมหน้ามืดตกบันไดหัวฟาดอย่างแรงจึงถึงแก่มรณภาพอย่างน่าเวทนา โธ่หลวงตาวา ไม่น่าเลย ขอให้ไปสุคติเถอะ ญาติโยมบ้านเหนือบ้านใต้ที่ได้ยินข่าวและมาร่วมพิธีเผาศพต่างพากันพูดด้วยความสลดใจ เมื่อหลวงตาวามรณภาพแล้ว กุฏิของแกจึงว่างลงยังไม่มีใครเข้าไปอยู่แทน แต่ก็แปลกเพราะตอนกลางคืนพวกหมาในวัดมักจะพากันไปหอนเสียงโหยหวนอยู่ใกล้กุฏิหลังนั้นเสมอ และภายในกุฏิก็มีเสียงดังกุกกักกุกกักแว่วมาในยามดึกอย่างลึกลับคล้ายมีคนเดินอยู่ข้างใน เจ้าส่างเจืองไม่กล้าเดินเฉียดเข้าไปใกล้แอบคิดในใจว่าบางทีวิญญาณของหลวงตาวาอาจจะยังคงสิงสู่อยู่ในกุฏิไม่ได้ไปผุดเกิดพระหนุ่มสองรูปก็คิดเช่นกัน แต่ท่านครูบาเจ้าอาวาสพูดดุพระหนุ่มและเจ้าส่างน้อยว่า เหลวไหล ไม่ใช่หรอกกลางคืนหมามันก็หอนตามธรรมชาติของมัน และเสียงกุกกักกุกกักนั่นก็คงจะเป็นเสียงแมวเสียงหนูพวกท่านอย่าพูดอย่าคิดให้มากเรื่องไปเลยเดี๋ยวพวกชาวบ้านจะพากันแตกตื่น หลายเดือนต่อมามีคนบ้านใต้เป็นคนหนุ่มมาบวชแก้บนเจ็ดวันท่านครูบาเจ้าอาวาสจึงให้ไปพักอยู่ที่กุฏิว่างหลังนั้น แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดในตอนกลางคืนขณะนอนหลับพระบวชใหม่ผวาตื่นเพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเดินวนเวียนไปมาในความมืดดังกุกกักกุกกัก พระบวชใหม่จุดตะเกียงขึ้นส่องดูจนทั่วก็ไม่เห็นว่าจะมีใครครั้นพอดับตะเกียงพลันก็มีเสียงเดินกุกกักกุกกักขึ้นมาทันทีเป็นเสียงที่น่าพิศวง พระบวชใหม่จึงแน่ใจว่ากุฏิหลังนี้คงมีวิญญาณสิงสู่ และวิญญาณลี้ลับดวงนั้นคงไม่ใช่ใครจะต้องเป็นหลวงตาวาอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้คืนวันต่อมาพระบวชใหม่จึงต้องย้ายของหนีไปนอนที่ศาลา เคยมีพระและญาติโยมที่ใจกล้าไปทดลองนอนที่กุฏิหลังนั้นหลายครั้งก็ปรากฏว่าต่างได้ยินเสียงกุกกักกุกกักมาหลอกหลอนอยู่ตลอดคืนจนในที่สุดก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปนอนที่นั่นอีกต้องปิดประตูทิ้งไว้ปล่อยให้เป็นกุฏิร้างอยู่หลังโบสถ์ กาลเวลาผ่านไปสี่ปี วันหนึ่งก่อนเข้าพรรษาพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยแบกกลดสะพายบาตรเดินธุดงค์จาริกไปถึงวัดผากุ่มเวียงลายค่าท่านเห็นว่าใกล้จะถึงวันเข้าพรรษาแล้วจึงขอเข้าไปอยู่จำพรรษาเป็นเวลาสามเดือนที่นั่นซึ่งท่านครูบาเปงเจ้าอาวาสก็ให้การต้อนรับด้วยความเมตตาอารี ท่านเอ๋ย ยินดีต้อนรับนะท่านจะพักที่ในโบสถ์หรือว่าในศาลาหลังใหญ่นั่นก็ได้จงเลือกเอาเถอะพักอยู่ตามสบาย ครูบาเป็งบอกแล้วเรียกให้เจ้าส่างเจืองนำพาไปดูที่พัก พระภิกษุหนุ่มเห็นว่าโบสถ์เป็นสถานที่สงบวิเวกดีจึงขอพักอยู่ในโบสถ์เจ้าส่างเจืองซึ่งตอนนี้โตเป็นเจ้าส่างหนุ่มน้อยอายุสิบห้าปีแล้วก็ช่วยเปิดประตูหน้าต่างช่วยทำความสะอาดด้วยความเต็มอกเต็มใจ พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยพักอยู่ในโบสถ์ได้ประมาณเจ็ดวันคืนวันหนึ่งท่านได้นิมิตฝันไปว่า ท่านได้เดินไปที่กุฏิร้างหลังโบสถ์และเห็นอสุรกายลี้ลับตนหนึ่งตัวเป็นพระห่มจีวรเก่าขาดวิ่นแต่ที่น่าประหลาดพิสดารนั่นคือแทนที่หัวจะเป็นคนแต่กลับกลายเป็นคล้ายหัวสุนัขที่น่าสะพรึงกลัวอสุรกายหัวสุนัขตนนั้นยืนมองดูท่านแล้วมันก็ประนมมือไหว้พลางร้องไห้สะอื้นยังน่าเวทนาพระภิกษุหนุ่มจึงถามมันขึ้นว่า อสุรกายท่านเป็นใครหรือทำไมจึงมีรูปร่างอย่างนี้และทำไมจึงห่มจีวรคล้ายพระ พระคุณเจ้าเฮามีเวรมีกรรมสี่ปีแล้วที่ต้องชดใช้กลายเป็นอสุรกายสิงสู่อยู่ในกุฏิหลังนี้เฮา เฮาชื่อหลวงตาวาตอนมีชีวิตอยู่เคยทำกรรมด้วยความหลงผิดถึงสามประการ คือหนึ่งเฮาบิณฑบาตได้มากแต่หวงแหนไม่อยากแบ่งปันให้พระรูปอื่นๆในวัดทั้งๆที่อาหารบางส่วนญาติโยมเขายกสาธุการเหนือหัวตั้งใจถวายเป็นสังฆทานแก่หมู่สงฆ์แต่เฮาหวงแหน อย่างที่สอง เฮามักกีดกันข่มขู่พระต่างถิ่นหรือพระธุดงค์ที่บังเอิญจาริกมาบิณฑบาตในเขตของเฮาเสมอด้วยท่าทางและวาจาที่มุ่งร้าย และอย่างที่สามเฮามักพูดจาดูหมิ่นดูแคลนแดกดันพระรูปอื่นๆในวัดแห่งนี้ว่าเป็นพวกหมาเพราะหวงแหนอาหารที่บิณฑบาตได้มาเช้ามืดวันหนึ่งขณะที่เฮาจะลงจากกุฏิแต่เกิดเป็นลมหน้ามืดจึงตกบันไดถึงแก่ความตายครั้นพอตายแล้วด้วยกรรมอันเป็นความชั่วสามอย่างนั้นจึงส่งผลให้เฮามาเกิดเป็นอสุรกายรูปร่างพิสดารน่าอนาถเช่นนี้พระคุณเจ้า อสุรกายอดีตพระหลวงตาเล่าความเป็นมาของตนให้พระภิกษุหนุ่มได้ฟังด้วยความหม่นหมอง หลวงตา เมื่อท่านกำเนิดเป็นอสุรกายแล้ว ทำไมจึงยังคงสิงสู่อยู่ในกุฏิหลังนี้ ไม่ยอมไปอยู่ที่อื่นเล่า พระภิกษุหนุ่มถามด้วยความสงสัย ไปไม่ได้ พระคุณเจ้า เฮาเก็บเงินซุกไว้ในกุฏิหลังนี้ เป็นจำนวนยี่สิบรูปี เฮาหวงเงินจำนวนนั้น ดวงวิญญาณจึงผูกพันอยู่ที่นี่ ไปไหนไม่ได้เลย อสุรกายหลวงตาวาเล่าความเป็นไปของตนมิได้ปิดบัง แล้วมีความเป็นอยู่สบายดีหรือ หลวงตาวาสี่ปีที่ผ่านมานี้ พระภิกษุหนุ่มถามอีก โอ้ พระคุณเจ้า ไม่สบายเลย มีแต่ความทุกข์ความเร่าร้อนตลอดเวลา คล้ายมีไฟแผดเผา ต้องเดินวนเวียนไปมา ทุกข์ทรมานเหลือเกิน ไม่รู้จะทำยังไง จึงจะพ้นไปได้ จนเมื่อเจ็ดวันที่ผ่านมา ได้เห็นพระคุณเจ้า เข้ามาพักอยู่ในโบสถ์ นั่งสมาธิภาวนา เฮาเฝ้าจ้องดูท่าน เห็นแสงศีลแสงธรรมของท่านเปล่งประกายผ่องใส จึงปลื้มใจเกิดศรัทธา พระคุณเจ้าเอ๋ย เฮาสำนึกบาปได้แล้ว อยากพ้นจากกำเนิดอสุรกาย ขอพระคุณเจ้าจงหาทางช่วยเหลือเฮาด้วยเถอะ ได้โปรดเถอะ อสุรกายหลวงตาวาวิงวอนแล้วก็ร้องไห้สะอื้น น้ำตาไหลพรากอาบแก้ม พระภิกษุหนุ่มบังเกิดความเมตตากรุณา สำรวจดูด้วยทิพจักขุก็เห็นว่าพอมีทางช่วยเหลือได้ จึงพูดแนะนำว่า หลวงตาวา หากอยากพ้นจากกำเนิดอสุรกาย ท่านจงทำบุญสามประการ คือ หนึ่ง จงสำรวมใจให้นอบน้อมในองค์พระเจ้าพารา สอง จงกล่าวขอขมาต่อหมู่สงฆ์ และสาม จงยอมเสียสละเงินที่ซุกซ่อนไว้จำนวนยี่สิบรูปีนั้น ถวายให้เป็นของสงฆ์เสีย อย่าได้หวงแหนเลย หากทำบุญสามประการนี้ได้ ท่านจะพ้นจากกำเนิดอสุรกาย ภายในเจ็ดวันอย่างแน่นอน อสุรกายหลวงตาวาครั้นได้ฟังก็แสดงความยินดี พูดบอกว่า ได้ พระคุณเจ้า เขาจะทำตามคำสอนคำแนะนำของท่าน แต่ แต่เฮาอ่ำหูว่าจะทำยังไง เฮาไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่แต่ในกุฏิหลังนี้ พระภิกษุหนุ่มจึงแนะนำอีกว่า หลวงตาวาท่านจงยืนหันหน้าน้อมไหว้ไปที่โบสถ์ตั้งจิตรำลึกนึกถึงองค์พระเจ้าพาราอยู่เสมอว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ และจงน้อมกายน้อมใจกล่าวคำขอขมาต่อพระสงฆ์ว่า กาเยนวาจายะวเจตสาวา สังเคกุกัมมังภกตังมยายัง กรรมน่าเกลียดอันใดที่ข้าพเจ้าเคยกระทำผิดไปแล้วต่อหมู่สงฆ์ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีขอหมู่สงฆ์จงงดโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดเพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้สำรวมระวังต่อไป ทำอย่างนี้ได้ไหมหลวงตาวา พระภิกษุหนุ่มถาม ได้ ได้พระคุณเจ้า หลวงตาวารีบตอบทันทีด้วยความกระตือรือร้น แล้วอย่างสุดท้าย เงินยี่สิบรูปีนั้นเอาซ่อนไว้ที่ไหนจงยอมสละถวายให้เป็นของสงฆ์เสียอย่าหวงแหนอีกเลย พระภิกษุหนุ่มแนะนำด้วยความเมตตาหวังดี ได้ได้พระคุณเจ้า เงินยี่สิบรูปีนั่นเขาซุกไว้บนเพดานกุฏิทางด้านบนหัวเตียงจงใช้โต๊ะตัวสูงสูงรองแล้วปีนมองหาดูเถอะจะเห็นเป็นกล่องไม้วางอยู่เฮาขอน้อมถวายแก่หมู่สงฆ์ทั้งหมด สาธุหลวงตาวาสาธุ พระภิกษุหนุ่มกล่าวอนุโมทนาภาพอสุรกายลี้ลับในนิมิตนั้นจึงได้หายวับไป รุ่งเช้าวันต่อมาหลังจากกลับจากบิณฑบาตและฉันภัตตาหารแล้วพระภิกษุหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องนิมิตของตนให้ท่านครูบาเปงเจ้าอาวาสวัดผากุ่มได้ฟัง ท่านครูบาเปงสะดุ้งพูดขึ้นว่า โอ้ท่านเอ๋ยหลวงตาวาเคยอยู่ที่วัดนี้จริงๆและเรื่องราวก็เป็นอย่างที่ท่านบอกทุกประการ กุฏิหลังนั้นก็ยังอยู่แต่ถูกปิดตายไว้ไม่มีใครกล้าเข้าไปพักเอาละหมู่เฮาจะพากันไปพิสูจน์หากพบเงินยี่สิบรูปีซ่อนไว้บนเพดานก็แสดงว่านิมิตของท่านเป็นความจริง เฮาจะประชุมสงฆ์ในวัดให้ทำพิธีงดโทษและทำสังฆทานอุทิศให้แก่หลวงตาวาเพื่อที่แกจะได้หลุดพ้นจากกำเนิดอสุรกาย ท่านครูบาเจ้าอาวาสพูดแล้ว ให้เจ้าสางเจืองเคาะระฆังกังสดาลดังกังวานก้องสามหน พระในวัดสี่รูปได้ยินแล้วรีบมารวมกันจากนั้นพากันไปที่กุฏิร้างผีสิงหลังโบสถ์ หาโต๊ะตัวสูงๆมารองแล้วให้เจ้าสางเจืองดันแผ่นฝ้าเพดานขึ้นไปมองสำรวจดูเพียงครู่เดียวเท่านั้นเจ้าสางเจืองก็อุทานเสียงดังว่า เจอแล้วเจอแล้ว พลางดึงกล่องไม้เล็กๆเก่าคร่ำคร่ามีฝุ่นเกาะใบหนึ่งลงมาพอเปิดดูก็ได้พบเงินจำนวนยี่สิบรูปีตรงตามที่อสุรกายหลวงตาวาบอกไว้ทุกประการ นิมิตของท่านแม่นนักแม่นจริงๆท่านเอ๋ยเฮาเชื่อแล้วเฮาจะรีบทำพิธีงดโทษและทำสังฆทานอุทิศบุญแก่ดวงวิญญาณหลวงตาวา ท่านครูบาเปงบอกด้วยความรู้สึกอัศจรรย์ใจ แล้ววันต่อมาซึ่งเป็นวันพระกลางเดือนมีสาธุชนมาทำบุญกันมากท่านครูบาเจ้าอาวาสจึงทำพิธีงดโทษให้กับหลวงตาวา โดยนิมนต์พระทุกรูปมานั่งเรียงกันอยู่เบื้องหน้าองค์พระเจ้าพารา จากนั้นท่านเจ้าอาวาสได้เอ่ยต่อหมู่สงฆ์ขึ้นว่า ท่านทั้งหลายหลวงตาวาซึ่งเคยล่วงเกินเบียดเบียนของสงฆ์และกล่าวจาบจ้วงพระผู้ทรงศีล ตอนนี้ได้ไปเกิดเป็นอสุรกายอยู่ในกุฏิร้างหลังโบสถ์ บัดนี้ท่านสำนึกบาปได้แล้วจึงขอให้หมู่สงฆ์งดโทษให้ เพื่อที่แกจะได้หลุดพ้นจากความเป็นอสุรกายหากท่านใดไม่เห็นด้วยจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางหมู่สงฆ์ณบัดนี้แต่หากเห็นด้วยยอมงดโทษอโหสิกรรมให้ก็จงกล่าวสาธุการขึ้นพร้อมกัน สิ้นคำของท่านครูบาเจ้าอาวาสพระทุกรูปภายในวัดก็ต่างสาธุการขึ้นพร้อมกันว่า สาธุ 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 ด้วยเสียงดังกังวานไปทั่วศาลาแล้วจากนั้นก็ทำพิธีอุทิศบุญให้หลวงตาวาพระสงฆ์สวดอนุโมทนาให้พรญาติโยมกรวดน้ำอุทิศบุญโดยบอกว่า หลวงตาวาเอ้ยหลวงตาวา หมู่เฮาอุทิศบุญให้แล้วขอจงอนุโมทนาและจงพ้นจากกำเนิดอสุรกายด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ ประมาณสองทุ่มคืนวันนั้นหลังจากทำวัดสวดมนต์เย็นร่วมกันแล้วขณะที่พระทุกรูปและเจ้าสางสามเณรนั่งภาวนากันอยู่ในโบสถ์พลันก็เกิดกระแสลมลึกลับพัดอู้อู้จนหน้าต่างโบสถ์เปิดปิดเองดังปึงปังปึงปังอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าเจ้าสางเจืองลืมตามองไปทางหน้าต่างบานหนึ่งได้เห็นบางสิ่งบางอย่างก็ตกใจร้องอุทานขึ้นว่า ดูนั่น ดูนั่น พระทุกรูปจึงลืมตาขึ้นและได้เห็นภาพลี้ลับที่น่าสะพรึงกลัวจนขนลุก อสุรกายตนหนึ่งตัวเป็นพระห่มจีวรขาดวิ่นหัวเป็นสุนัขดำดวงตาแดงฉานตนหนึ่งยืนประนมมืออยู่ชิดติดกับหน้าต่างโบสถ์ด้านนอกเห็นชัดท่ามกลางแสงจันทร์ อสุรกายตนนั้นมิได้แสดงอาการดุร้ายมันนอบน้อมพลางพูดเป็นเสียงปนสะอื้นว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายเฮาคืออสุรกายหลวงตาวา บัดนี้เฮาได้ฮับบุญที่ท่านเมตตาอุทิศให้แล้วเฮาได้หลุดพ้นจากความเป็นอสุรกายแล้วจึงมาขออำลาไปเกิดตามยถากรรมต่อไป ขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่เมตตาอโหสิกรรมให้เฮา พูดบอกแล้วก็ยกมือก้มหัวน้อมไหว้แล้วทันใดนั้นสิ่งน่าพิศวงก็เกิดขึ้นภาพหัวที่เป็นสุนัขดำน่ากลัวและตัวที่ครองจีวรเก่าขาดวิ่นได้เลือนหายไปกลับกลายเป็นดวงหน้าของหลวงตาหว่าที่เอิบอิ่มจีวรเก่าก็กลายเป็นจีวรใหม่ดูผ่องใสเป็นประกายระยิบระยับไปทั่วตัว ท่านครูบาเปงเจ้าอาวาสเมื่อเห็นแล้วจึงร้องบอกว่า หลวงตาวายินดีด้วยนะพ้นจากกำเนิดอสุรกายแล้วขอให้ไปสู่สุคติเถอะ ดวงวิญญาณของหลวงตาวาก้มน้อมไหว้พระสงฆ์ทุกรูปอีกครั้งด้วยท่าทางที่เคารพนอบน้อมซาบซึ้งใจ น้อมไหว้แล้วค่อยๆหมุนตัวกลับก้าวเดินไปทางทิศเหนือห่างออกไปห่างออกไปจนลับหายไปในแสงจันทร์ท่ามกลางสายตาที่ตื่นตะลึงของพระและเจ้าสาง อัศจรรย์นักอัศจรรย์นัก ท่านครูบาเปงเจ้าอาวาสอุทานด้วยความประหลาดใจต่อภาพที่ได้เห็น และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมากุฏิร้างผีหลอนหลังนั้นก็ไม่มีเสียงเดินกุกกักกุกกักให้ใครได้ยินอีกเมื่อทำความสะอาดแล้วพระก็ไปพักอยู่ได้อย่างผาสุกไม่มีเสียงอสุรกายมารบกวนหลอกหลอนอีกเลย พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทย พักจำพรรษาอยู่ที่วัดผากุ่มจนครบกำหนดสามเดือน จากนั้นท่านอำลาออกเดินธุดงค์จาริกต่อไป ท่ามกลางความรักความอาลัยของคณะสงฆ์และศรัทธาสาธุชนชาววัดผากุ่มทุกๆรูปทุกๆคน สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ สาธุ สาธุ สาธุ